สวัสดีครับ ช่องมิตรสหายแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการดูโฉนดนะครับ ว่า ในโฉนดเนี่ยมันจะบอกอะไรเราได้บ้าง ตัวนี้จะเป็นสำเนาโฉนด ขนาดเท่าตัวจริงนะครับ อันดับแรก <coughs> ในโฉนดที่ดินที่สำคัญเลยที่เราต้องดูก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น อำเภอจังหวัดที่ดิน ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นตรงนี้นี่ก็คือเป็นที่อยู่ของ ผู้ถือโฉนดนะครับ แต่ตรงนี้คือ ที่ดิน ที่เราจะดูนะครับ อันนี้ก็คือว่าอยู่ตำบลหินดาด อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้คือจุดสำคัญ นี่นะครับ เนี่ยอย่าไปดูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือ ไม่ใช่สาระสำคัญเลยครับ ตรงนี้ผ่านไปเลย แล้วก็ ตัวเลขที่โฉนด ตัวเลขที่โฉนดนี่สำคัญครับ สามารถนำตัวเลขเนี่ย ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต ของเว็บไซต์กรมที่ดินได้ คือเราจะทราบพิกัดที่ดิน จะทราบรูปแปลง นี้ถ้าเรามีเลขโฉนด จะทราบทั้งราคาประเมินด้วย จะทราบรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างเลยครับ แล้วก็ ตรงส่วนนี้ มาตราส่วน นี่นะครับ มาตราส่วน1 ต่อ 1,000 อันนี้สามารถที่จะมาคำนวณ หน้ากว้างความลึกของที่ โดยวัดจาก หน้าโฉนด แล้วก็แปลงอัตราส่วน ไปเป็นอัตราส่วนจริงได้เลย นะครับ ตรงนี้คือ สาระสำคัญ ส่วน ตัวเลขพวกนี้นี่อันนี้คือเลขหลักหมุดครับ ที่เราจะไปดู นี่คือเลขหลักหมุด ตรงนี้ นี่คือเลขหลักหมุด หลักหมุดตัวนี้ เวลาเราจะไปเช็ค ที่ดิน ของจริงครับ เราก็สามารถไปขุดดูหลักหมุดได้ แล้วก็นี่ว่า ที่แปลงนี้นี่ติดทางสาธารณประโยชน์หรือไม่นี่นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็คือ ทิศของที่ดิน นะครับ หลักๆนี่ก็จะมีประมาณนี้ครับว่าสาระสำคัญของ โฉนดที่ดินนี่ที่เราสามารถนำไป ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็เท่านี้ครับผม